กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สายทานซาวด์ channel ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม <coughs> คลิปนี้ก็ เป็นคลิปวางแผนครับผม โอ้โห ปวดหัวเลยครับผม เราจะวาง นะฮะต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับผมนี่ครับผม ผมรื้อนะฮะ แท่น สองพันสี่ สองพันสองนะฮะอ่ารื้อมาทำให้ เอฟ ซี ได้ชมใหม่เลยครับผม โฉมใหม่ครับ คือมาวาง บอร์ดไดบริดนะครับผม คลิปนี้ จัด layout ใหม่หมดเลยครับผม ลงอุปกรณ์ใหม่เลยครับผม เอาตัวนี้ใส่แทนครับ นะฮะจะวางลักษณะนี้ครับผม <coughs> ฝั่งนี้ก็ วางลักษณะนี้เลยครับ แต่สำคัญนะครับ soft start ครับผม ลงไม่ได้ครับผมเนี่ย ไม่มี ไม่มีที่ลงเลยครับผม ลงไม่ได้ครับ ด้านนี้ก็ ตรงนี้ต้องเป็นพัดลมครับผม ตรงนี้ต้องเป็นพัดลมครับ นะตรง ตรงนั้นก็ เป็นพัดลมครับผม นะมันก็เลยงานจะเข้าหน่อยนึงครับผมนะ ผมก็ต้องทำเปลี่ยนเปลี่ยนนะ supply ครับผม นะ เนี่ย เอาตัวนี้ supply ตัวนี้มา ใส่แทนครับก็ต้องลื้อกันอีกครับผมยาวเลยครับผม นะ ตัวนี้มาใส่แทนนะ ตัวนี้มาใส่แทน นะ เพื่อจะเหลือที่ว่างเอาไว้ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ เนี่ย เหตุตรงนี้ เนี่ยพัดลมมันยังลงได้ครับ soft start มันต้องลงได้นะนะ แต่มันจะลงตรงนี้ เนี่ย แบบชุดเฉียวหน่อยนึงครับ แบบ แบบต้อง ต้องแบบ ทำการวางแผนดีๆเลยครับผมตรงนี้นะ นะ แต่มันน่าจะได้อยู่ฮะ ความคิดผมนะ น่าจะได้นะฮะ นี่ น่าจะได้อยู่ครับ นะฮะ นะมันต้องตรงนี้ครับแนวประมาณนี้ ต้องเปลี่ยนบอร์ด power supply ใหม่ครับ โอ้โห ต้องรื้อกันอีกยาวนานครับนี่เป็นการวางแผนนะผมเนี่ยนี่นี่นี่ ต้องเลื่อนหม้อแปลงนิดนึงมาฝั่งนี้อีกโอ้โห แบบ แก้ไขนะนะ เพื่อ ทำให้ ท่านผู้ชมได้ได้ดูนะฮะ ในการประกอบ ผมว่าจะซื้อกล่องใหม่มันก็ มันยาวนานครับผม หลายวันนะกว่าจะมา แต่กล่องใหม่ก็ ก็ดีเหมือนกันเนี่ย หรือจะเอากล่องใหม่ดีครับท่านผู้ชมครับผม แต่ถ้ากล่องใหม่มันก็ทำการ ติดตั้งใหม่มันก็ จะได้บอก ทีเดียวนะฮะดีเหมือนกันนะ แต่ นะฮะประมาณนี้ผมจะเปลี่ยน power supply กล่องนี้นะฮะ ใส่ แผ่น power supply นี่นะ แล้วก็ ทำการ วาง วางตัวเนี่ยของกันลำโพง ชั้นหนึ่งเป็นสองชั้นนะน่าจะทำเป็นสองชั้น นะฮะ ขาต่อขึ้นมาให้มันเป็น สองชุดซ้อนกันอยู่ข้างบนครับเพื่อเพื่อให้ชุดหนึ่งตัวนี้ชุดหนึ่งตัวนี้นะฮะ นะ แยก แยกกันเป็นเป็นเป็นฝั่งไปเลยนะ สองชั้นฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ฝั่งนู้น เพื่อไม่ให้พอลำโพงเรามัน มันเป็นขั้วบวก ออกจากไดนะฮะ พอเรากรอกจากไดนะถ้าไม่มีผ่านตัวนี้ถ้ามันมีการช็อตปุ๊บมันจะลงลำโพงเราฮะ ต้องให้ตัวนี้นะ ผ่านตัวนี้สองชุดนะต้องทำเป็นให้เป็นสองชุดให้ได้ โอ้โห ก็ สุดยอดเหมือนกันครับผมนะคลิปนี้ เป็นคลิปวางแผนนะครับผมนะ ทำให้ท่านผู้ชมได้ ชมกันช่วยกันวางแผนนะนี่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  นี่นี่ผมก็จะ เอานี้มานะนี่อีกชั้นหนึ่งครับผม ยกขึ้นอีกนิดนึงนะใช้น็อต ใช้ตัว นี่นะ อีกชั้นหนึ่งนะนะ ชั้นหนึ่ง ประมาณนี้แหละนี่นี่เห็นไหม นี่ นี่ก็เป็นบวกอันนี้ก็เป็นลบอันนี้ก็เป็นบวกนี่ก็เป็นลบนะฮะประมาณนั้น เนี่ยผมจะต่อประมาณนี้ นะมาวางแผนให้ ท่านผู้ชมดูคลิปนี้เป็นคลิปวางแผนนะ นะไม่ต้องไปคิดมากนะครับผม คิดว่าเป็นคลิปวางแผนนะฮะ ให้ชมนะ ผมจะทำอย่างนี้เปลี่ยน อันนี้ออก ยกชุดนี้ออกนะฮะ ตัวนี้ออกนะฮะ ทำการ วางแผนแล้วก็ โอ้โหมันต้องหลายวันนะกว่าจะได้ชมนะใจเย็นๆนะท่านผู้ชมครับอย่าเพิ่งหนีจากผมไปนะฮะ บางท่านบางคนก็ เคยกดติดตามแล้วก็ลบการติดตามออกโอ้สงสารผมนะครับกว่าจะทำคลิปให้ได้เนี่ย ต้องใช้เวลานะครับผม นะครับเห็นใจ เห็นใจผมด้วยนะครับท่านผู้ชมครับผมนะนี่นี่ กดติดตามผมไว้บ้างนะนี่เป็นการวางแผนนะนี่เป็นกล่อง สามนิ้วครึ่งนะผม สามนิ้วครึ่งเราใช้ ถ้ามันเป็นแบบ กล่องอีกแบบหนึ่ง กล่องห้านิ้วมันก็จะ เราหงายขึ้นนะฮะ ถ้าทำการหงายขึ้นมันจะก็จะดูดีแบบอีกแบบหนึ่งครับผม นะหงายหงายหงายได้ขึ้น หงายได้ขึ้นอีก นะข้างบนเนี่ยถ้าเป็นกล่องห้านิ้วสี่นิ้วสี่นิ้วครึ่งหรือห้านิ้ว มันก็จะดูสวยก็โชว์ได้นะ ทีนี้ เอานี้ออกนะเอาตัวป้องกันลำโพงออก แล้วก็เอาตัวนี้ติดตั้งแทนนะฮะ แล้วก็ soft start ต้อง วางตรงนี้นะครับ นี่หาที่วางให้ได้เลย soft start ต้องติด หม้อแปลงนะฮะ ประมาณนี้ฮะ พัดลมตรงนู้นนะฮะโอ้โหจำกัดมากเลยครับผม ถ้าใส่สิบหกนี่ สิบหกเก็บสุดเลยนะแต่ถือว่า ดูดีครับผมนะถ้าทำเสร็จนี่ก็ ดูดีครับผม ดูดีดูดีนะฮะ นะ ขอให้ soft start ลงได้ให้พอนะ น่าจะได้อยู่ฮะ พอดูเช็คจาก ตัวนี้แล้วนะฮะนี่เนี่ย ตัวนี้มัน เนี่ยฮะที่บอกว่า ไอตัว ใส่ capa นะครับผมเนี่ย capacitor นะพร้อม สองสี่หกแปดนะไอตัวใส่ capacitor แล้วก็มีตัวป้องกันลำโพงนะมันก็ดีอย่างเงี้ยเห็นไหม มันลงแล้วมัน มันจะมีที่ว่างให้เราจะใช้ อีกฮะตัวนี้ฮะเห็นไหมแยกกันมานะต่างหากนะเราต้องมาติดตั้งตัวป้องกันลำโพงต่างหากแต่มันถูกครับผม อันนี้มันสองร้อยฮะ แต่มันก็ มันก็ไม่ต่างกันแล้วครับเราต้องซื้อตัวป้องกันลำโพงอีก แต่ตัวนี้ ห้าร้อยห้าสิบ นี่นี่ ก็ถือว่าความสะดวกสบายนะครับผมนี่นี่ ปั๊บ พอดีเลย อันนี้ก็ไอ้ซอสตัดก็ ว่างพอดีเลยครับผมหาที่ลงได้พอดีนะฮะประมาณนั้นครับผม ลงสองเนี่ยฮะพอดีเลย นี่ ผมยังคิดอยู่โอ้โหกูจะทำยังไงนะฮะ นี่พอดีแล้ว สตาร์ทก็ ลงได้พอดีพอดีเลยครับผมนี่ การวางแผนนะเอาคลิปนี้นะไม่ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมเอามา ให้การวางแผนครับผมเอามาให้ชมนะว่า นะ โมดูลบริดจ์ที่เราทดสอบกันแล้วที่ทดสอบให้ชมแล้วนะฮะ ลงกาปาสอง สี่ หก แปดนะฮะแปดลูกนะครับผม แปดลูกนะฮะ แปดลูกนะฮะ ว่าจะใช้สิบสองมันก็ได้อยู่ครับแต่มัน โอเวอร์นะฮะผม เรียงสองแถวมัน เรียงสองแถวนะ มันเปียงกระตังหน่อยนะครับแปดลูกก็พอแล้วครับผม นะ แปดลูกก็โอเคแล้วโดยการใช้ นี่นี่แผ่นกระดานสำเร็จรูปนะฮะ คลิปนี้เป็นคลิปวางแผนนะครับท่านผู้ชมครับผม น่าวางแผนกล่อง สามนิ้วครึ่งนะ ลึกยี่สิบนะ นี่ผมก็เอามาทำให้ท่านผู้ชมดูบางท่านบางคนแบบ ยังไม่เคยทำเนี่ยเราก็จะสั่งเหมือนกับ เห็นท่านบางท่านบางคนนะสั่งหม้อแปลงแบบใช้เขาใช้กับกล่องห้านิ้วนะครับผม เราไปซื้อกล่องสี่นิ้วมาสี่นิ้วครึ่งมามันลงหม้อแปลงไม่ได้ก็ต้องซื้ออีกหม้อแปลงต้องต้องซื้อกล่องมาอีก ซื้อกล่องสิบ ยี่สิบมา ลึกยี่สิบมามันใช้ไม่ได้อีกครับผม ต้องไปเอายี่สิบห้าอีกครับผม มันบานปลายนะครับต้องวางแผนนะครับผมอันนี้สเปคนี้นะฮะ เนี่ยเทียบ นะฮะ Heatsink ศูนย์ห้าแปดนะฮะสามนิ้วนะครับผม ใช้กล่องสามนิ้วครึ่งครับผมลึกสิบสี่นะครับผมกำลังสวยครับผมนี่ ถ้าสิบหกมันจะ ไปไกลอีกนิดนึงครับ อีกสองนิ้วมันลงไม่ลงพัดลมยากครับผมนะ นี่พอดีกำลังแบบสิบสี่นิ้ว นะฮะ ลงพัดลม พัดลมใส่ นะฮะตัวพัดลมใส่มันก็จะดูดีครับหม้อแปลงยี่สิบห้าแอมป์นะฮะถ้าปา ใส่แปดตัวนะฮะต้องแบบ รุ่นสำเร็จหน่อยนึงครับผมมันจะย่นเข้ามาให้ให้เราเยอะเลยฮะตรงนี้ เพื่อจะได้ใส่ตัวป้องกันลำโพงได้นะฮะ ถ้ามิฉะนั้นมันลงไม่ได้ครับผมตัวป้องกันลำโพงลงไม่ได้ครับตรงนั้นลงไม่ได้เลย นะผมวางแผนแล้วดูแล้วนะลงไม่ได้นะครับผมตรงนั้นนะ ใส่นัด ใส่พัดลมนะครับผม เนี่ยตรงนี้ติดพัดลมตรงนั้นติดติดตั้งพัดลมเป่ามาด้านหลัง นะ ลง soft start ไม่ได้ครับผม นะถ้าใช้ตัวเดิมเนี่ย มันไม่ได้เต็มแล้ว ต้องตัวใหม่ครับผมเนี่ย มันต้องวางแผนแล้วก็บานปลายอย่างเงี้ยครับผมถ้า ถ้าผมไม่มี ไอ้ตัวนี้เนี่ยโอ้โหเย่ต้องสั่งนี่ตรงนี้ soft start ลงตรงนี้นะครับผม นะตรงนี้เลยตรงกลางๆเลยครับ เพื่อไม่ให้กระแสมันไป เบียดบัง ได้ ทำเพิ่มมาแล้ว ตรงตรงนี้เลยนะครับผมนี่ นะฮะ ไดโอดนะฮะตัวนี้ ตัวนี้ผมซื้อมา ประกอบเองนะแผ่นนี้ ไม่รู้มันโอ้โหไม่รู้ว่าผมเสร็จหรือยังนะ น่าจะยังไม่เสร็จด้วยซ้ำนะเนี่ย ผมต้องเช็คดูก่อนต้องมันต้องขาด มันต้องขาดตัวอะไรตัวหนึ่งแน่นอนครับผมแบบผมยังไม่เสร็จนะ นี่นี่มันต้องมีตัว ตัว R คิดว่าต้องต้องมีตัว R ตัวหนึ่งครับ ที่ยังไม่ได้บัตรกรีนะ ร้อยสิบบาทครับแผ่นหนึ่งแผ่นเปล่านะครับเรามาลงอุปกรณ์เองครับพอหยด ทำให้เราประหยัดนิดนึงครับผม นะ แต่ละ R น่าจะเหลือ R ตัวหนึ่งนะสองสองฝั่งสองตัวนะ ตัวนี้ มีสามเส้นก็ใส่ตรงนี้เส้นหนึ่งนะ ตรงนี้เส้นหนึ่ง ตรงนี้เส้นหนึ่งนะครับผม ไม่ใช่ลงตรงนี้สองเส้นเลยนะ ไม่ใช่นะ มีสามเส้น บวก มีไฟ ทั้งหมด สามเส้น สี่เส้นนั่นนะฮะ กาวเราพันรวมกันแล้วก็เอาลงตรงนี้นะ ตรงนี้กาว แล้วก็นี่มันไดโอดก็จะทำการ rectify ออกไปเป็น บวก ไฟบวกไฟลบนะอัตโนมัติครับ นี่ คลิปนี้เป็นคลิปวางแผนนะในการลงอุปกรณ์ กล่องนะครับผม จะให้ทำให้ยาวแล้วครับผม เดี๋ยวดูแล้วก็จะ เซ็งครับผม ผมก็คงจะขอจบคลิปนะฮะในการวางแผน ในการวางแผนลงโมดูลไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับผม ขอขอบคุณนะครับ ที่ชมคลิปนี้นะครับในการ วางแผน นะลง ที่เราทดสอบแล้วนะไว้เป็นนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอขอบคุณนะครับที่รับชมครับผมขอบคุณครับ ขอขอบคุณนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมในช่องสายทานซาวด์ channel ครับผมขอบคุณครับ